สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคมค่ะ EP นี้นะคะ เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกของชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เบื้องต้นผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบ้างนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ในทั้งในเรื่องของคำพูดหรือว่าการอธิบายต่างๆ ที่อาจจะไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรามารับ ฟังความรู้สึกหรือว่าพลังงานบวกไปด้วยกันนะคะ เบื้องต้นใบแรกนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณได้ไพ่เดอะซัน แน่นอนค่ะ ไพ่เดอะซันมันคือไพ่แห่งความสุข มันคือไพ่แห่งโชคลาภความสำเร็จ ถ้าถามหาเนื้อคู่แล้วเราก็ถามว่าเนื้อคู่มาไหมมา แต่ถามว่าเนื้อคู่เนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กันแบบ อยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่าตลอดไปไหม ก็ยังไม่ใช่ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะที่เราอาจจะเหงา เราอาจจะยังไม่มีใคร และเราก็อยากที่จะ ขออภัยค่ะ เราช่วงเราเหงาหรือช่วงที่เราไม่มีใคร แต่เราก็อยากจะมีใครสักคนเนี่ยค่ะ คุณจะเจอคนที่ใช่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในรูปร่างลักษณะ ความพอใจลักษณะ รูปร่างภายนอก หรือความถูกใจ ความต้องตากันและกัน มันจะมีเข้ามาให้ชาวกรกฎเนี่ยได้ เขาเรียกว่าได้มีความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องราวของคนมีคู่ คนมีแฟน นะคะ คนมีความรักกันก่อน นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎคนที่มีความรักเนี่ยกำลังตกอยู่ในภวังค์ของความรักนะคะ จนไม่สามารถที่จะ เอาความรู้สึกของตัวเองนะคะ เอาจิตสำนึกของตัวเองที่มันมีอยู่กับตัวเองเนี่ย ก็คือเอาออกไม่ได้ เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่เขา คุณกำลังลุ่มหลงความรัก กำลังหลงใครคนใดคนหนึ่งอยู่มากนะคะ เหมือนคนนี้คือคนที่ใช่ คนนี้คือคนที่ถูกตาต้องใจนะ ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎจะต้องดึงใจตัวเองออกมาบ้างนะคะ เพราะคุณกำลังลุ่มหลง ทำให้คุณอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะผิดศีลธรรม หรืออาจจะเขาเรียกว่าคือปิดหูปิดตาไม่รับฟังใคร โดยไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เขามีคนรักเขาอยู่แล้ว เขามีแฟนอยู่แล้ว เขามีใครอยู่แล้ว เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราไหม คือเราไม่สงสัยไม่มีอะไร อยากสอบถามเขาเลย คือเราเกิดความเชื่อใจทุกอย่าง คือ ถ้าในช่วงจังหวะที่ชาวราศีกรกฎกำลังเหงา หรือกำลังอยากมีใครปุ๊บเนี่ยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณที่กำลังอยู่ในความรักครั้งเนี้ย คือกำลังหน้ามืดตามัวนะ กำลังนั่งคิดนอนคิด ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ คือเป็นเขาไปหมด ไม่ว่าจะทำอะไรมีใครเอาอะไร คือไม่เอา คือรักหลงเขามาก ทีนี้ ต้องเรียกว่านะคะ ยังไม่ถึงกับโดนของหรอกนะคะ แต่เป็นช่วงที่เราเหงา ช่วงที่เขากำลังเข้ามาหาเราแล้ว อยู่ในภวังค์ของความรู้สึกที่ คืออาจจะก่อนหน้าคุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมาก่อนมานานแสนนาน พอมาเจอคนนี้คือคนที่ใช่ตกหลุมรักปุ๊บ คือไปไหนไม่ได้ อยากที่จะอยู่กับเขาตลอดเวลา คือเป็นช่วงแห่งเขาเรียกว่ามนต์เสน่หา นะคะ มาครอบคลุม มันทำให้กลางคืนก็นอนไม่หลับ คิดถึงเขามากนะคะ คิดถึงไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ก็คิดถึงอยากไปหาอยากอยู่ด้วยนะคะ ไม่อยากสูญเสียคนนี้ไปเลย จะไม่มีทางที่จะให้คนนี้ไปได้ คุณคาดหวังแม้กระทั่งแบบอนาคตข้างหน้า อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน อยากทำอะไรร่วมกัน อยากมีอนาคตร่วมกัน แต่นะคะช้าก่อน ผู้อ่านอยากให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ในเรื่องราวของการที่เราจะมองไปข้างหน้าถามว่าไพ่เดอะซันมันดีไหมดี ดีค่ะ มันเป็นความรู้สึกเนาะ มันเป็นความโชคดีที่คนคนนี้เข้ามา หนึ่งละการเข้ามาของเขามันก็ไม่ได้เข้ามาแบบปกติหรอก การเข้ามาของเขาก็คือเขารัก เขาหลงเรา เขาอยากทุ่มเท อะไรต่างๆนานาให้เรานี่แหละ เขาอยากให้เรานี่แหละแบบว่า เป็นคู่ชีวิตหรือว่าคือรักเรา แต่เผอิญว่าจังหวะชีวิตของเขาอะค่ะ มัน เห็นไหมพอพูดก็ขึ้นมาเลย จังหวะชีวิตของเขาอะค่ะ เพื่อนๆมันไม่ได้อยู่ในสถานะที่ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่แบบว่า พร้อมนะคะ ที่จะไปข้างหน้าด้วยกันน่ะ คือยังไม่พร้อมอะค่ะ มันทำให้คุณทั้งคู่อาจจะต้องเขาเรียกว่า ยับยั้งชั่งใจอีกสักนิดนึง นะคะ เพราะผู้อ่านมองว่าถ้าคุณขยับความสัมพันธ์ไปเร็วกว่านี้ มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกเสียใจนะคะ หรือว่าบางทีเราอาจจะรักเขาจนเราถอนตัวไม่ขึ้น มันทำให้เราแบบว่าคิดไปไกลแล้วค่ะ เดินหน้าแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะหันหลังกลับมาได้แล้วอ่ะ เหมือนไม่คุณก็เขาอ่ะ มีใครบางคนที่ต้องดูแล มีใครบางคนอยู่ข้างหลัง มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่ มันทำให้ นะคะ ไพ่ตัวเนี้ยที่มันออกมานี่คือ คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆกับใครบางคน คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกใดๆได้นะคะ คุณอารมณ์ของคุณคือคาดหวังที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน คาดหวังเพื่อจะให้อีกฝั่งเนี่ยไปจบความสัมพันธ์ คุณคาดหวังเพื่อให้อีกคนเนี่ยคือ เขาเรียกว่ายังไงอะ คืออยากมาเริ่มต้น กับตัวชาวกรกฎหรือชาวสองก็ดีนะคะ ที่เข้ามา คือถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหม มันก็ยากณตอนนี้นะคะ ณตอนนี้มันก็ยากที่จะเกิดขึ้น เพราะความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ความไม่ชัดเจนมันยังอยู่นะคะ ต่างคนต่างเสียดายกันและกัน ต่างคนต่างที่จะไม่สามารถที่จะเอาความคิดออกจากกันได้นะคะ ทั้งคุณทั้งคู่คือรักหลงชอบกันมากๆ แต่ว่าด้วยความที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ไม่สามารถที่จะตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นี้หรือจบจากความสัมพันธ์อื่นนะคะ เพื่อมาเจอกับชาวกรกฎหรือเพื่อมาอยู่กับชาวกรกฎเนี่ยมันยังไม่ได้ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ย มันยังอยู่ นะ มันทำให้ความฝันหรือว่าการจินตนาการของชาวกรกฎมันเป็นเพียงแค่ความฝันอยู่นะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณคือคู่กันไหม มันเป็นคู่ค่ะ มันคือคู่ ทุกๆความสัมพันธ์มันมีความละเอียดอ่อนอยู่ในนั้นไม่ได้หมายความว่าคนนี้เขามีคู่แล้วแล้วคนนี้ที่มาอยู่กับเราในช่วงจังหวะในชีวิตเขาไม่ใช่คู่แล้วนะเขาเป็นคู่เราเป็นคู่ที่บางสิ่งบางอย่างที่มันถูกเชื่อมโยงตั้งแต่ชาติปางก่อนมันถูกเชื่อมกันไว้มันทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาใจเอาจิตที่เคยผูกพันกันเนี่ยมันออกจากกันได้มันมีความห่วงหามันมีความ ดึงมันมีความยื้อมันมีโซ่ที่คล้องคอที่คล้องคุณไว้ นะคะมันทำให้ความลุ่มหลงตรงเนี้ยมันอยู่ยังไงมันก็ยังคงอยู่ภวังค์ของความรู้สึกตรงเนี้ยมันยังคงอยู่นะคะ แต่ผู้อ่านเองก็ไม่อยากให้ชาวราศีกรกฎหมกมุ่นในเรื่องราวของความรู้สึกนี้มีโอกาสมีเวลานะคะช่วงกลางคืนก่อนนอนอยากให้จริงๆคืออยากให้สวดมนต์นะคะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอปลดปล่อยนะคะคู่กรรมคู่เวรที่เคยผูกพันกันมาไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าคำมั่นสัญญาใดๆที่เคยให้ไว้กับคนรักเก่าขอให้มันหลุดพ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เรานะคะได้เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆและได้เจอคู่นะคะคนที่เขาจะเป็นคู่เราจริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะผู้อ่านขอเปิดไพ่ให้แล้วกันเอาใบที่ร่วงแล้วกันคือใบอะไรเนี่ย2ถ้วยไปทำดูนะคะเพื่อนๆคนที่อยู่ในภวังค์ของความรักที่ไม่ชัดเจนแล้วคู่ของคุณจริงๆจะมาแต่เผอิญมันถูกปิด ไว้ด้วยคู่ที่ เนี่ยค่ะคู่แท้กำลังมา แต่เผอิญมันมีบางอย่างมันมีดวงบางดวงชะตาบางชะตาที่มาเขาเรียกมันย้อนแย้ง กับดวงของชาวราศีกรกฎนะ The High Priestess เนี่ยค่ะ คือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณเห็นไหมว่ามันคล้ายๆกัน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกดึง มันดึงคุณทั้งคู่ไว้ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อนแต่เผอิญว่าพอเกิดมาในช่วงชาติเนี้ยคือมันยังมีอะไรที่ยังต้องถูกเชื่อมโยงให้มาช่วยกันแก้ไขให้ช่วยมาเคลียร์ใจให้มาช่วยมาเคลียร์กรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นให้หมั่นทำบุญนะคะเพื่อนๆเพื่อให้ความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆได้เจอนะตอนเนี้ยนะคะให้มันจบสิ้นไปแล้วคุณเองเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ2ถ้วย10เหรียญ High Priestess ตัวคุณจะเป็นคนที่เขาต้องการแค่คนคนเดียวคุณจะเป็นแค่คนคนเดียวที่เขา มีในอนาคตคือมีในชีวิตเขานั่นแหละค่ะนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันว่านะคะชาวราศีกรกฎจะออกจากภวังค์นี้ได้ไหมจะหลุดจากตรงนี้หรือ เรียกว่าโดนของก็ว่าได้เรามาดูกันค่ะไพ่จะออกมาแบบไหน ไพ่ร่วงอะไรเอ่ย ไปรดน้ำมนต์บ้างก็ดีนะคะเพื่อนๆอ่ะร่วงอีกแล้ว ใบที่ร่วงคือ My God ชาวราศีกรกฎ อ๋อไพ่เปิด แล้วไม่เอา 9ดาบ The Lover The Lover My God ใบสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ คุณเป็นคู่ที่ต้องเรียกว่า คุณทั้งคู่คือคู่ที่มีความผูกพันทั้งดวงจิตและวิญญาณ เป็นดวงจิตที่ใครบางคนกำลังตามหาเป็นดวงจิตที่เขาไม่มีทางที่จะปล่อยคุณไปหรือตัวคุณไม่คิดจะปล่อยเขาไปไม่มีทางสวดมนต์ให้ตายก็ไม่ไป นะคะ ถึงคุณจะมองว่าเหมือนคุณจะโดนของแต่ของสิ่งนี้มันถูกผูกอยู่ในดวงจิตถ้าคุณก็ใช้วิจารณญาณค่ะหลายคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะคะไม่ต้องฟังแล้วก็เอาเก็บไปคิดทั้งหมดนะคะผู้อ่านแค่อ่านตามไพ่ความหมายของไพ่เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น นะคะบางสิ่งบางอย่างถูกลุ่มหลงทำให้คุณปิดหูปิดตาไม่ยอมรับฟังไม่ยอมเปิดใจหรือมองเห็นสิ่งอื่นใดนะคะวันหนึ่งคุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปด้วยตัวคุณเองแต่ผู้อ่านขอให้คุณแค่นะคะหมั่นสวดมนต์ภาวนา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ที่ผู้อ่านเคยเอ่ยไปให้ย้อนกลับไปฟังนะคะให้พูดทุกวัน หรือให้พูดทุกวันพระให้ท่องทุกวันพระหากคุณอยากเจอคู่แท้จริงๆ นะคะหลายคนเคยใช้กฎแรงดึงดูดแบบนี้ในการหาคู่แท้แล้วหลายคนก็คือประสบความสำเร็จ นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของคนโสดกันบ้างคนโสดดวงโดดเด่นมากดวงมีชื่อเสียงมาก ดวงมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหามีแต่คนอยากมอบความรักมีแต่คนมาหลงเสน่ห์ชาวราศีกรกฎมีแต่คนอยากหยิบยื่นอยากดูแล นะคะเป็นช่วงที่ไม่ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะทำอะไรเหมือนคนมีของในตัวเหมือนคนเล่นของในตัวหรือคุณอาจจะไปมูอะไรมาแล้วทำให้เสน่ห์พุทธคุณของคุณเนี่ยมันกำลังที่จะทำงานอยู่ทำให้ผู้คนไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานนะคะคนที่ร่วมงานเพศตรงข้ามคนที่ประสานงานกับคุณคนที่มาเจอคุณไม่ว่าจะเจอในผับในบาร์หรือในสถานที่คาเฟ่ต่างๆที่คุณเดินทางไปพบผู้คนทำให้ชาวราศีกรกฎคุณมีเสน่ห์มากคุณมีโอกาสที่จะได้เจอหนุ่ม หล่อมีเสน่ห์มีโอกาสจะได้เจอสาวพราวเสน่ห์เข้าหา และมาหลงมาชอบชาวราศีกรกฎมากๆแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกความมีเสน่ห์ของคุณจะสร้างปัญหาทำให้คุณไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะคบกับใครนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคนที่เข้าหาชาวราศีกรกฎไม่ได้มีแค่2คน ต้องมีใครมากกว่า2คนเข้าหาและคุณก็มีความรู้สึกประทับใจทั้งคู่ด้วยนะคะรู้สึกประทับใจจนไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีจะตัดสินใจเลือกใครดีคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รวยคนนี้ก็มีเสน่ห์คนนี้ก็เอาใจเก่งคนนี้ก็สร้างวาดฝันจินตนาการให้กับชาวราศีกรกฎคุณมีโอกาสได้เจอนะคะถามว่าช่วงจังหวะนี้ยังไม่ใช่คู่แท้แต่เป็นคู่ที่มาเขาเรียกว่าเสริมพลังงานบวกให้กับชาวราศีกรกฎนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ จะบอกว่า อย่าเพิ่งไปหลง นะคะเชื่อคำพูดหวานๆหรือว่าสิ่งที่ทำให้ชาวราศีกรกฎนะคะประทับใจแล้วจนหลงคำพูดหรือหลงไปกับเขาช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงแห่งดวงมหาเสน่ห์ของชาวราศีกรกฎคุณจะต้องระวังให้มากๆตอนนี้ดวงของคุณนะคะเขาเรียกว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงมีคนเข้าหาดวงมี คนอยากที่จะ คอยที่จะดูแลนะคะ10เหรียญมาอีกแล้วชาวราศีกรกฎนะคะการเงินคือใครเข้ามาช่วงนี้จะบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎจะเจอสายเปย์จะเจอคนที่อยากทุ่มเทให้จะเจอคนที่อยากเสนอโน่นนี่นั่นให้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุใกล้เคียงกับคุณนะคะเข้ามาหลงเข้ามาชอบแล้วก็ให้ระวังในเรื่องราวของการที่คุณอาจจะไปหลงรักเขามากๆจนถึงตัดสินใจ เขาเรียกว่าอาจจะมี something นะคะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาคนนี้ใช่ย่อยค่ะที่จะเข้ามาเจอนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่บอกอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่มีลักษณะผอมบางสูงขาวนะคะหน้าตาดีนะคะเข้ามาเสริมพลังงานบวกแล้วก็คนคนนี้การเงินคือมีความมั่งคั่งแน่นอนสามารถปนเปื้อชาวราศีกรกฎได้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองหรือไม่งั้นก็ชาวกรกฎนี่แหละอาจจะไปหลงเขาแล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นสายเปย์ในช่วงจังหวะนี้นะคะให้กับหนุ่มให้กับสาวคนที่ตัวเองชอบนะคะแต่ก็เป็นพลังงานบวกดีๆที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎได้เจอคนที่ใช่นะคะตัดสินใจนะคะแต่ถามว่าคู่แท้มาหรือยังยังแต่เป็นคู่ส่งเสริมบุญและวาสนาเป็นคู่ที่ทำให้พวกคุณมีความสุขและร่าเริงเป็นคู่ที่สร้างพลังใจให้กับชีวิตช่วงนี้ถ้าคุณคบกันไปนานๆใช้เวลาคบกันไปเรื่อยๆโอกาสข้างหน้าถามว่าจะมีความมั่นคงขึ้นไหมมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันมองปักหลักปักฐานด้วยกันมีค่ะแต่ในจังหวะในช่วงของ2เดือนนี้นะคะเอาเป็นว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะแต่บางทีอาจจะยังไม่ใช่ถูกต้องและถูกเวลาสักเท่าไหร่คนคนนี้เข้ามาเพื่ออุปถัมภ์นะคะคนคนนี้เข้ามาเพื่ออุปถัมภ์ชาวราศีกรกฎนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีความน่าเชื่อถือ นะคะอาจจะเข้ามาสปอยชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวขอสัก3ใบ นะคะ อาจมีโอกาสเป็นชาวต่างชาตินะเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ คุณมีโอกาสได้ไปต่างประเทศกับเขาด้วย เป็นเศรษฐีระดับต้นๆคนหนึ่ง คำว่าต้นๆนี่อาจจะไม่ใช่เหมือนแบบระดับมหาเศรษฐีประเทศชาติประเทศอะไรก็ไม่ใช่นะคะแต่ความหมายคือเป็นเศรษฐคือมีเงินพอที่จะปรนเปรอชาวราศีกรกฎให้มีความสุขได้คือเปย์ได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ให้คุณทุกอย่างที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นรถเป็นบ้าน หรือเป็นเงินช้อปปิ้งเงินขวัญถุงให้ได้หมดนะคะส่วนคุณผู้ชายที่ดูผู้อ่านอยู่ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะทำไมพูดแต่เรื่องของผู้หญิงตัวคุณเอง เจอเขาเรียกว่าเจอสายเปย์เหมือนกันที่เป็นผู้หญิงเขาที่ชอบซื้อโน่นซื้อนี่ให้ความสุขความสบายหรือเป็นคนที่มีธุรกิจการเงินสภาพคล่องนะคะในชีวิตทำไมเปิดได้แต่ไพ่ ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะคือไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเนี่ยค่ะจะบอกว่าจริงๆคือคุณจะเจอสายเปย์จริงๆนะชาวราศีกรกฎไม่ว่าผู้อ่านจะเปิดกี่รอบคือได้แบบนี้หมดเลย และเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงกอบโกยแห่งความสุขของชาวราศีกรกฎกอบโกยไปเลยค่ะสิ้นปีนี้คุณมีคนพาคุณช้อปปิ้งมีคนพาคุณไป เขาดาวมีคนพาคุณไปหาความสุขในที่ที่คุณทั้งคู่อยากไปแน่นอนเผลอๆมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศภายในปลายปีนี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับผู้อ่านแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ